อยู่กับน้ำหูน้ำตาลด้วยยุงได้เนี่ย
ดิ้งบ่ปุยเก็บอียืนสำเนีย
อืมใจโดยใจความก็สงบสุขเลยสิใจด้วยน้ำหูน้ำตา ไงเนี่ยก็ดี
เอาเนี่ยถ่ายแล้วนะ
จ้าเปียวจะโทรไว้
อืม
สวัสดีหน่อย
ค่ะ
อืม
เร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคะ
ส่วัสดีตอนเช้านะคะ มาทานอาหารด้วยกัน
อยู่กับ
อยู่กับสะใภ้นอร์เวย์
สไปนอร์เวย์
คนแมงดา
by จอยแฟนเพจ
byjoyfamily ค่ะ
กับไทย
จ้าจ้านั้นคุยด้วยนะบีเอ๊ะเบิกแล้วเสร็จแล้ววิ่งบ่แต่ละขวดแต่ละขวดไม่ใช่
กินข้าวอาหารวันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวให้ดูนะคะ
คือ บื้อนี่แต่ละขวดเอ้ย
นี
รวมมิตรค่ะ
่อาหารวันนี้มีแบบนี้เลยค่ะ
อืม อืม
แกงส้มรวมมิตร
กินข้าวร่วมโต๊ะกันกับ
รวมมิตร ปนปลาทู
คุณน้าคุณพ่อคุณแม่
น้ำพริกปลาทูน้ำพริกรีด
นานๆจะได้กินแบบนี้ รวม
น้ำพริกน้ำพริกปลาทู
รวมญาติ
รวมญาติ
แมงดา
ร่วมวง
ปลาร้าผสมบอกแน่น้ำพริกปลาทูแมงดาปลาร้าผสม
อืม
อร่อยมากแบบแนว
อร่อยมาก
เอาแบบว่าแบบ
พี่ยังเลยนางจางกาตันไง
อันนี้ อันนี้กากรัน
อันนี้กาตรันนะกาตรันกาตรัน
อันนี้อันนี้กากรันครับผม
เฮ้ยน่าจังมั้งน่ะไงแต่เป็นให้
เด็กๆอยู่ฝั่งนู้นเด็ก ๆสวัสดีหน่อยค่ะสวัสดีหน่อยค่ะเร็วหนูสวัสดีหน่อยค่ะ
แต่เป็นให้รอกันแฟนเทพยากูเด็กๆบอก
เก่ง
เด็กๆกินขนม ผู้ใหญ่กินข้าว
อืม
อือหือ
ยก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 เดี๋ยวมันจะ
ดองให้ดองใส่นี่
เอาไอ้ยังมา
เอ็นเอาถึง
ยังมันแต่แม่ตีน่ะ
เอาแต่มองมอง
เอ็นหาปีเนี้ย
เอาไอ้เอ้ยเยี่ยมเลยคงไม่ได้นะไปนะ
เราได้โดนไอ้เว้ยมันไงกันเนาะ
ได้
ไอ้นุบแล้ว
เอ็ดเต็ม
เอ็นลงทุนกันเนาะ
ไปแล้วนะไป
นัง ฟังเนาะนัง
ลูจีบอลลูจีบอลไป
นังวิ
จีตีสาม
นังวิจารณ์เนี่ยพี่นะไอพี่เพิ่มมองนังเราไปลือดัง
บอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันเหลือเยอะอยู่
โนจีตีสาม
โอเคโอเคอืมมองตะเกายังเพิ่มมองนัง
เพราะว่าหนูใส่ชุดนอนหนูไม่อยากออกกล้อง ได้ยินแค่เสียงก็พอแล้ว
ก็ไม่เป็นไร มันเป็นอีกบริบทหนึ่ง
แล้วก็ อะไรก่อนนะ
ผักบุ้ง
มันอีก มันเป็นอีกบริบทหนึ่ง
ขอบคุณผักบุ้ง ต้นอวบอวบๆก้านโตโตๆ
อืม
รอบรอบ
น้องน้องชายนะคะ กรอบกรอบ
ปากกันก็โตๆเหมือนกัน
ๆว่าไงคะ คนสวย
กันนี่บ่
ปวดเทียนหนูบอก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 ย่าเลย
บดิงเดอร์บ่จาโรเนี่ย
ไปหาย่า
มาลูกมามา
ไปด้วยบ่
เออ
นั่งไปด้วย
อยากไปดู
ป้าดกินข้าว
อร่อยเหลือเกิน เติมข้าวอีกค่ะ
เติมข้าวเติมข้าว
เป็นการเป็นการเป็นการกินข้าวที่ที่มีที่อร่อยแล้วก็มีความสุขเนาะ
เวลาเวลาเมเวลาความสุขมันจะหมดเร็วมาก
ใช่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 
ใกล้จะถึงวันกลับแล้วนะ
อืมคือความสุขเนี่ย
ขอโทษด้วยนะคะ วันนี้ไม่ได้แต่งไม่ยังไม่ได้ล้างหน้าเลยกินข้าวก่อน
บอก
อาดาหนูสอดไปยังลูก
บอก บอกเลยสาวนอร์เวย์ยังไม่น่ากินข้าว
ให้แป้งไอ้เจ้าไปพื้นต่อเจ้าแต่บัดเนี่ยไอ้เจ้ามันให้
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
มาไว้
เจ้าแท้เลยมันให้
พี่น้อง
นี่ใคร
อันนี้ไข่ปลาเด้อบัดนี้
แบ่งเครื่องเดี๋ยวแบ่งเครื่องเสา
อันนี้ บัดนี้จะให้ปลาแม็กเอา
ไข่ปลาเค็ง
เมื่อให้
ไอ
ปลาแข้งใครปลาแข้ง
อันนี้ให้ให้สาวนอร์เวย์ให้หลานหลานสาวก็ช่วย
หลาน เจอไป
แล้วก็ฝากของนู้นด้วย
เออ
ฝากเขา
แอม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 หลายพี่น้อง แอมคลัง
เต็มครั้ง
โอเคนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมาก ๆ ในวัน
วันครอบครัว
ครอบครัว โอเค
บาย
คนแก่
bye
บาย
คนแก่กินมังนะ
bye เจอกันคลิปหน้านะคะ เด็กๆ bye bye หน่อยลูก
แน่นหมดทางเสีย
bye bye